สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ วันนี้ครับเป็นวันที่เราจะเข้าไปรับวัคซีนครับ เข็มที่สองนะครับ เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ วัคซีนที่เราจะได้ฉีดวันนี้ก็คือเป็นซิโนแวคนะครับ โดสที่สองเนะก่อนที่จะไปฉีดในวันนี้ครับ เราได้รับข้อความยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานตอนช่วงดึกๆเนะว่านัดฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอกันที่สถานีกลางบางซื่อครับ
การมาวันนี้ครับที่จอดรถเป็นอุปสรรคมากๆ เพราะว่าแทบจะไม่มีเลยเนาะใครมาเจอตรงไหนจอดได้จอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปฉีดวัคซีนแล้วเดี๋ยวรีบกลับบ้าน สภาพของคนที่มาต่อแถวนี่เยอะมากๆ วันนี้การฉีดเข็มสองนี่ดูท่าจะต้องรอคิวนาน
ตอนนี้ครับเรากลับมาที่รถเรียบร้อยนะครับ หลังจากเราเข้าไปฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่สองนะครับ ขั้นตอนของวันนี้ก็คือว่าเรามาถึงสถานีกลางบางซื่อเนอะซึ่งหาที่จอดรถค่อนข้างยากมาก เราได้คิวคือรอบแรกเลยคือเก้าโมงเช้านะครับ เราวนหาที่จอดรถอยู่นานนะ สุดท้ายเนี่ยเรามาจอดตรง พี หนึ่ง ถ้าตรงไหนมีที่ว่างแล้วคนอื่นจอดกันเนี่ยเราก็ลองดูครับ ถ้าจอดได้จอดเลยจะมีรปภคอยบอกนะครับ หลังนั้นเนี่ยเราต้องเดินไปที่อาคารเนอะ
ตอนนี้อยู่บนรถเมล์เพื่อวนไปส่งเราด้านหน้านะครับ
ขั้นตอนการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังคร่าวๆนะครับ ปกติเนี่ยเรามาฉีดวัคซีนเนี่ยในครั้งที่หนึ่งนะจะมีทั้งหมดสี่ประตู แต่ครั้งนี้ถ้าใครมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับ จะบังคับให้เข้าแค่ประตูหนึ่งเท่านั้นเนาะแล้ววันนี้มันเป็นคิวที่ทุกคนถึงรอบในการมาฉีดเข็มที่สองนะครับ การรอคิวข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องต่อแถวเป็นลักษณะแบบงูเลยเนาะ เดี๋ยวเราโชว์บรรยากาศให้ทุกคนดูครับอ่ะบรรยากาศเมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ทุกคนดูนะเป็นลักษณะนั้นเลย เสร็จปุ๊บเข้ามาเนี่ยผ่านประตูเข้ามาเนี่ยมันจะมีใบให้เรากรอกข้อมูลเหมือนครั้งที่แล้วเลย
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็คือต้องมากรอกข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ จุดคัดกรอง
แต่ครั้งนี้ครับถ้าใครอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีก็คือสามารถเข้าไปฉีดวัคซีนได้เลย แต่ถ้าใครอายุมากกว่าต้องวัดความดันเหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เตรียมพร้อมในการฉีดวัคซีนครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ตรงนี้เป็นจุดที่รอฉีดวัคซีนเข็มสองนะครับ
ขั้นตอนการฉีดวัคซีนเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จ
ฉีดเข็มสองเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหมือนเดิมหนึ่งนาทีหลังจากนั้นเฝ้ารออาการสามสิบนาทีนะครับ
หลังจากฉีดวัคซีนครับก็นั่งเฝ้าอาการสามสิบนาทีเหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีเครื่องดื่มมาแจก ตามนี้เดี๋ยวเรารออีกสามสิบนาทีว่าอาการเป็นยังไงครับแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังครับ
เมื่อฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องคืนเอกสารทั้งหมดให้ทางเจ้าหน้าที่เนาะ
อันนี้คือจุดส่งคืนเอกสารตอนจะกลับบ้านนะครับ
และเขาจะให้เรา scan หมอพร้อมไว้ครับซึ่งเป็นข้อมูลว่าเราได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วในอนาคตครับถ้าใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็สามารถไปติดต่อสถานที่ครับที่เขามีบริการในการขอวัคซีนพาสปอร์ตได้นะครับ วันนี้คร่าวๆประมาณนี้เนาะอาการหลังจากฉีดตอนนี้ยังปกติดีนะครับหลังจากได้คุยกับทางคนฉีดแล้วเนี่ยบอกว่าเข็มที่สองก็ไม่น่าจะต่างจากเข็มแรกเท่าไหร่นะครับท้ายสุดนี้ครับก็อยากให้เพื่อนๆครับ ไปฉีดวัคซีนกันเนาะเพื่อป้องกัน การติดโควิด สิบเก้า ให้กับตัวเองนะครับ ยังไงครับถ้าคลิปนี้ครับเพื่อนๆชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย